กระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วน
อืม
เช่น จะรับมือภัยแล้งอย่างไร เช่นจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างไร เช่นจะไปดูแล SME อย่างไร
อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะจะมีอยู่สี่เรื่องย่อยๆนะฮะเป็นส่วนที่3เอากันเข้าไป100,000
กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสิ้น ค่ะ อืม
ล้านกระตุ้นเศรษฐกิจระยะ
เร่งด่วน
เร่งด่วนเอากันเข้าไปภัยแล้ง
อืม
ท้องถิ่น
ค่ะ
SME สูตรสำเร็จถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทางหนึ่ง
ผมก็ฟังแล้วผมก็งงๆนะ
อืม
ระดับรัฐมนตรีคลังมันจะไปเคลื่อนอะไรได้ระดับอย่างนี้มันต้องนายกหรือรองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจถูกไหม
ใช่ต้องสั่งการเศรษฐกิจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะคราวนี้ถ้าคุณหันไปสแกนข่าวหน้าหนึ่งกรุงเทพธุรกิจ
ค่ะอีกฉบับหนึ่งหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจเหมือนกัน
อีกฉบับหนึ่ง ยุ่งดีเหมือนกันนะ
อืม
ก็ ในกรุงเทพธุรกิจมันจะมีอยู่สองข่าวย่อยๆไอ้ข่าวสองข่าวใหญ่ๆด้วยกัน
สองข่าวใหญ่ที่
ข่าวที่หนึ่งเขาบอกว่ารัฐเล็งออกแพ็กเกจอุ้มเศรษฐกิจหนุนช่วยกลุ่มรากหญ้าแล้วก็จะมีรายละเอียดที่คล้ายนะกับข่าวโพสต์ทูเดย์เหมือนมั่งต่างมั่ง
ค่ะ ขายบางส่วนหนึ่งสั่งคณะกรรมการใช่ค่ะ
ต่างบางส่วน ก็งงๆ
อืม
เขาบอกว่านายกตู่ตั้งคณะทำงานระดับคณะทำงานนะ
อืม
มีรัฐมนตรีคลังเป็นประธานมีปลัดกระทรวงทุกกระทรวงเป็นกรรมการ
กรรมการ
มานั่งดูแพ็กเกจมานั่งออกแบบแพ็กเกจที่จะอุ้มรากหญ้า
อุ้มใช่ช่วยเหลือรากหญ้าให้เสนอเป็นมาตรการเร่งด่วนมา
อะไรประมาณนั้นตกลงมันข่าวเดียวกันไหมเนี่ย
อืม อืม
แล้วขณะเดียวกันอีกข่าวหนึ่งในหน้าหนึ่งของกรุงเทพธุรกิจเขาพูดถึงกรมบัญชีกลางไป จะไปล้วงจะไปควักเงิน ที่เหลืออยู่ในกองทุนหมุนเวียนทั้งหลายทั้งปวง มาสัก10,000-20,000 ล้านกลมๆเพื่อมาช่วยภัยแล้ง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวิกฤตณขณะนี้เฉพาะหน้าเร่งด่วนด้วย
ก็เกิดความจบสนละมันดังนั้นเราจึงพยายามที่ จะไปเคลียร์ไอ้ข่าวเหล่านี้นะฮะ
อืม
ตกลงไอ้กระบวนท่าในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ของรัฐบาล
กระบวนท่าในการรับมือภัยแล้งเนี่ย ของรัฐบาลมันเป็นอย่างไรกันแน่อะไรใช่อะไรไม่ใช่
อืม ค่ะ
เราจะไปกันที่
คุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีปิติพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอสอบทานข้อมูลนิดหนึ่งนะครับคุณปิติพงษ์ฮะ
ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวันอังคารสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีข่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเหรอครับ
ครับ ครับครับเท่าที่ผมจำได้แต่ชื่อเป็นไงไม่ทราบนะฮะ
อืม
ครับครับมีคุณสมหมายรัฐมนตรีคลังเป็นประธานนะฮะ
ครับ มีสมหมายเป็นประธานครับ
ค่ะ
ครับครับชุดนั้นภารกิจก็คือ เสนอมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระยะสั้นระยะยาวนะฮะ
ต้องอ่านที่มติคณะมนตรีนะฮะแต่ก็มีภาระที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
การบริหารจัดการ
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็
ครับ
คงจะเน้นเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ
ครับ ครับครับ
ครับ
เห็น มันจะมีมาตรการทั้งหมดที่จะทำอยู่3ส่วนแต่ว่าในส่วนที่3ที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของภัยแล้งนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าจะเตรียมงบไว้100,000 ล้านบาทเนี่ยทำ4โครงการเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วน ซึ่งก็จะมีเรื่องของภัยแล้งด้วยนะในส่วนตรงนั้นนี่พอจะจำโครงเรื่องได้ไหมครับว่า
ครับ ครับ ยังผมยังไม่ทราบเห็นแต่ในหน้าหนังสือพิมพ์
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ฮะแต่ว่าเคยพูดกับท่านรัฐมนตรีคลังไว้นานแล้วว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายในแต่ละปีมันคงประมาณนั้นนะเพื่อที่จะ
อืม
ช่วยชาวไร่ชาวนาเพราะมีเหตุสองอย่างที่เราต้องระวังก็คือ
ครับ
อันที่หนึ่งภัยแล้งนะอันที่
ค่ะ
ครับ
สองราคาผลผลิตการเกษตร
อืม
ครับครับหลักๆกันนะครับ
ครับ
อืม
แล้วแต่ว่ารายละเอียดก็ต้องรอให้คุณสมหมายเติมคำในช่องว่างกันอีกที
ครับครับ ต้องรอทางเข้าก่อนนะฮะเพราะว่าทางผมเนี่ยมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเป็นกรรมการอยู่ด้วย
นะครับ อ๋อเป็นกรรมการอยู่ในชุดของคุณสมหมายนะ
ครับใช่ครับ ครับผมเสนอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยเพราะเดิมเนี่ยเขาเป็นปลัดกระทรวง
ก็คงต้อง
ก็เลยขอยกระดับเพราะว่าภาคเกษตรมีปัญหาเยอะครับ
อ๋อ
อืม
ที่ตั้งกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดของคุณสมหมายนั้นนะครับ
ครับ ครับ
คงไม่ใช่เรื่องแค่รับมือภัยแล้งเพียงอย่างเดียวก็คงอย่างอื่นด้วย
คงไม่ใช่ฮะคงไม่ใช่ครับก็คง
บังเอิญมีเรื่องของภัยแล้งนี่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะ
ใช่ครับใช่ครับ
วัน การประชุมรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวในประเด็นเกี่ยวกับภัยแล้งเข้าสู่การพิจารณาบ้างไหมครับ
คือของ ที่เกี่ยวกับภัยแล้งเนี่ยก็คงเป็นการรายงานสถานการณ์ทั่วไปแต่ที่จะพิจารณาก็คือ ตอนที่ประชุมคณะกรรมการ นโยบายน้ำชุดใหม่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันพุธเช้าครับ
เช้าวัน
พุธครับ
พุธสัปดาห์นี้นะฮะ
ครับครับ
วันพรุ่งนี้ประชุมรัฐมนตรีก็เพียงแค่รายงานสถานการณ์น้ำในภาพรวม
ครับครับ
แล้วก็อาจจะในเรื่องของเนื้อหาสาระน้ำจริงๆก็คงต้องรอคณะกรรมการนโยบายน้ำชุดนายกที่จะประชุมในวันมะรืน
ครับก็จะมีเรื่องมาตรการต่างๆครับครับ
มาตรการต่างๆจะเสนอกันในวันนั้นนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะมี ประกาศวาระแห่งชาติว่าด้วยเรื่องภัยแล้ง จะประกาศเรื่องประหยัดน้ำทุกกระทรวงทบวงกรมและรวมถึงการรับบริจาคน้ำไปแจกไปเจออะไรประมาณนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ของทางผมก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะเพราะน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยเราได้จัดน้ำให้แล้ว
อืม
ค่ะ
ส่วนการบริหารจัดการก็อยู่ที่คนที่ดูเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคครับ
อืม
ค่ะส่วนน้ำเกษตรเราจะมีแนวทางอะไรยังไงเพิ่มเติมจากเดิมไหมคะ
ครับ ก็วันพุธเนี่ยก็คงจะคือวันอังคารเนี่ยเราจะสรุปว่าหลังจากไอ้ชัตดาวน์ไอ้พวก น้ำต่างๆแล้วเนี่ยเราจะมีน้ำเพิ่มขึ้นที่หน้าเขื่อน
ค่ะ
ที่หน้าเขื่อนชัยนาทเนี่ยสักเท่าไหร่
ครับ
อืม
ครับ
แล้วจะมีน้ำเหลือที่จะไปแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยเราส่งคนออกไปดูหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงเนี่ยจะมีน้ำเหลือที่จะไปช่วยอย่างไรบ้างยังไงนะฮะอันนั้น
ครับ ครับ
อืม
ก็เป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ย ถ้ากรมชลประทานเห็นว่าสามารถผ่อนคลายเรื่องการสูบน้ำสำหรับ ชาวไร่ชาวนา ที่ไม่ได้ใช้สูบขนาดยักษ์หรือว่ามารวมกันสูบเป็นฝูงเนี่ยนะฮะ
อือฮึครับ
ก็อาจ จะดูว่าจะดำเนินการได้อย่างไรบ้าง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับ
หลักๆในวันพรุ่งนี้นั้นในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับกระทรวงเกษตรก็คงรายงานใน2ประเด็นใหญ่ๆก็คือสรุปผลชัตดาวน์
ไม่ได้ฮะที่จะรายงานนี่จะรายงานวันพุธนะครับ
อ๋อวันพุธนะวันพุธ
อ๋อในที่ประชุมวันพุธที่ประชุม
ครับเพราะว่าเขาดูแลเรื่องน้ำโดยตรงครับ
สรุป อ๋อครับครับสรุปผลการชัตดาวน์น้ำนะครับ
ครับครับ ครับครับ
สุดท้ายแล้วเหลือน้ำหน้าเขื่อนเท่าไหร่พอจะไปช่วยจุดเสี่ยงตรงไหนบ้าง
ครับ
จะช่วยกันอย่างไรได้เท่าไหร่เมื่อไหร่ประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ถ้าจะผ่อนผันเรื่องสูบน้ำก็จะดูเป็นจุดๆไป
ครับ
ประมาณนั้นและวันพุธวันมะรืนจะตัดสินใจในเชิงนโยบายกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
หลักๆกันนะฮะในส่วนในวันพรุ่งนี้ก็รายงานสถานการณ์ในภาพรวมๆไปไอ้ส่วนที่จะรับบริจาคน้ำ
ครับเพราะว่าเรากะไว้ว่าในส่วนไปแจกน้ำก็เป็นเรื่องของทางด้านน้ำอุปโภคบริโภคนะฮะเรานี่หาน้ำดิบให้เขานะฮะ
อื ม
ค่ะ
อ๋อหลักๆก็เพียงแค่นั้นเองนะฮะ
ครับครับ
ส่วนเรื่องที่จะไปตั้งศูนย์ดูแล 22 จังหวัดมันก็เป็นแพทเทิร์นที่มันจะต้องทำไอ้เรื่องที่จะปรับโครงสร้างระบบชลประทานเป็นระบบปิดนั่นเป็นเรื่องระยะปานกลางระยะยาวระยะสั้น
ระยะปานกลางมันอย่างนี้ฮะคุณดนัยฮะคือ
ฮะฮะ
เราได้เตรียมการไว้3เรื่องนะฮะ
ครับครับ
เรื่องแรกเนี่ย พืชหลังฤดูแล้งเนี่ยเราได้เตรียมการไว้แล้ว
อืม
อืมค่ะ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยชาวนาในเขตลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยทำนาได้หนเดียว
ครับ
พอช่วงฝนผ่านไปเล็กน้อยเนี่ยความชุ่มชื้นในบรรยากาศในดินยังมีอยู่เราก็จะเสนอให้ปลูกพืชหลังฤดูแล้งส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราจะเริ่มการปรับโครงสร้าง ในเขตลุ่มเจ้าพระยาเพราะเราคาดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะใช้น้ำฟุ่มเฟือยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ก็จะมีการปรับโครงสร้างในนาบางส่วนนะฮะ
ครับ
เช่นเป็น เกษตรผสมผสาน มีระบบ micro irrigation นั่นคือการชลประทานขนาดจิ๋วนะฮะ
ครับ
ในฟาร์มเหล่านี้เป็นต้น
อือหือ
อันที่สามเนี่ยเราคงจะต้องเริ่มดูเรื่อง ความมั่นคงทางอาหารและน้ำ
อือหือ
อืมค่ะ
ในฟาร์มและในชุมชนให้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นระยะปลายกลางซึ่ง
อือหือ
คงจะต้องนำเสนอเรื่องต่างๆในวันพุธเช่นเดียวกันนอกเหนือจากเรื่องการจัดการน้ำ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องปลูกพืชหลังฤดูแล้งนะครับจะปลูกอะไรจะส่งเสริมเป็นเงินเท่าไหร่นี่ก็ว่ากันไปประมาณนั้นไอ้นั่นมันง่ายมันเห็นเฉพาะหน้า
ครับ ครับ ครับครับ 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 ครับ ครับ
เรื่องระบบชลประทานขนาดจิ๋วมันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ
เรื่องการสร้างความมั่นคงอาหารน้ำก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่าวันมะรืนจะเสนอเป็นโครงเป็นหลักการไว้ก่อน
ครับ ครับครับ
ถ้าจะต้องขอเงินศึกษาขอเงินตั้งทีมก็ว่ากันไปประมาณนั้นหลักๆกันนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
หลักๆก็แค่นั้นเองนะฮะ
ครับ
โอเค
ส่วนในระยะยาวจริงๆเนี่ย
ค่ะ
คงจะต้องวางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
อืมค่ะ
ว่าจะทำไงกัน
ครับ
เช่นแยกระหว่างน้ำอุปโภคบริโภคกับน้ำทางเกษตรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ โอเค ดังนี้เป็นต้น
อืม
เพราะมันต้องปรับระบบทางโครงสร้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
คำถามสุดท้ายครับระยะ ในระยะ 2-3 วันนี้ได้คุยได้เจอ คุณชายอุ๋ยบ้างไหมฮะ
เจอบ่อยๆฮะ
เจอเกือบทุกวันเลยฮะ
ไม่ทุกวันนะฮะแต่ว่าเจอกันก็นับว่าบ่อยนะไม่งั้นก็ต้องโทรกันนะครับ
เรียนถามด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งนะครับสุขภาพจิตของคุณชายอุ๋ยยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
กำลังใจยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่าฮะ
ก็เห็นแกก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยฮะ ตั้งแต่ไม่เป็นรัฐมนตรีตั้งจนถึงเป็นรัฐมนตรีแกก็เห็นเหมือนเดิมเนี่ยสำหรับผมนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมรู้จักท่านมานานเกินไปก็ได้ก็อาจจะไม่
โอ้โหมีข่าวแซะทุกวันนะฮะมีข่าวแซะทุกวันนะครับ ไม่ออกอากาศไม่ออกอาการยุบบ้างเลยเหรอครับ
ไม่เห็นนะฮะก็เห็นเขาก็เฉยๆเห็นท่านก็เฉยๆ
เหรอฮะ แล้วก็ได้สื่อสารได้ ทำความเข้าใจกันภายในทีมเศรษฐกิจอย่างไรบ้างครับท่ามกลางข่าวแซะทุกวัน
อืม
ไม่มีฮะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปฮะ
ไม่ทำความเข้าใจไม่ชี้แจงเบื้องหน้าเบื้องหลังข่าวบ้างเลยเหรอ
ไม่เคยสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่ทราบอ่ะผมไม่เคยคุยเรื่องนี้กับท่านนะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมอืม
ฮะก็มองหน้ากันก็รู้สถานการณ์ตัวเองดีอยู่แล้ว
รู้ว่ารู้ว่า
รู้ว่า
รู้ว่า
ก็มีอะไรมีกระแสที่อยากจะให้ปรับ
มีกระแสที่อยากจะให้ปรับ
แต่ว่ายังไงแบบไหนมาจากใครผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
มาจากใครก็พอรู้แต่ไม่สนใจ
อืม
ไม่ใช่มาจากใครก็พอรู้ ไม่รู้อ่ะ ผมก็รู้ไอ้เรื่องพวกนี้ ผมก็ทำหน้าที่ผมไป
ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้
ไม่รู้เลยไม่รู้รู้แต่ว่าก็มีกระแสที่จะ อะไรกดดันให้พวกเราบางคนออกไปก็รู้แค่นั้นนะครับ
ปรับ พวกเราบางคนเหรอฮะ ไม่ใช่ทั้งทีมเลยฮะ
ก็เห็นบางวันก็มีบางคนบางวันก็มีหลายคน เห็นในหนังสือพิมพ์ผมไม่ทราบ
<laughs> นี่เห็นเขา รู้จักดร.วรพลโสคติยานุรักษ์ไหมฮะ
ไม่เคยได้ยินเขาถ้าเคยเจออาจจะจำชื่อเขาไม่ได้อาจจะจำชื่อเล่นได้ผมจำไม่ได้
อดีตเลขาธิการกลต.
อ๋อเคยเจอกันนะครับแต่ไม่ได้สนิทสนมกับท่านนะครับ
โอ้เห็นได้ข่าวว่า พยายามที่จะมาเบียดที่กระทรวงการคลังเนี้ย
อ๋อไม่ทราบนะฮะ
แล้วตกลง
ไม่ทราบ
ใครจะมาเป็นรมว.เกษตรคนต่อไปต่อจากคุณปิติพงษ์เนี่ยพอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบฮะไม่ทราบเห็นมีแคนดิเดตตั้งหลายคนนะ
อุ้ยแค่สองคน
เหรอฮะ
พินิจจารุสมบัติ แล้วแต่สื่อสำนักไหนสำนักหนึ่งบอกพินิจจารุสมบัติอีกสำนักหนึ่งเขาบอกสรอัตกลิ่นประทุม
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าสุดท้ายในทีมเศรษฐกิจสายหม่อมอุ๋ยนี่ไม่ได้คุยอะไรกันเลยเหรอ
คือ
ปรารภกันมันต้องมีโดยธรรมชาติ
ที่ ไม่เคยมีอะไรซีเรียสนะอย่าง
อืม
ในขณะนี้นะสำหรับผมนะ
อืมอืม
เพราะว่าก็ไม่เคยเจอกันทั้ง4 5 6 7คนสักทีหนึ่ง
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม
ทีมเศรษฐกิจเนี่ยที่จริงมันก็มีหลายคนใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เยอะอ่ะ ไม่เห็นเคยเจอครบสักที
อืม เอาสำคัญที่สุดก็คือปะหน้าหัวหน้าทีมคุณชายอุ๋ยเนี่ยแกสื่อสารอย่างไรเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ไม่มีอะไรอะฮะครับ
ข่าวกระแสหนึ่งค่อนข้างมาแรงก็คือเขาจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีคลังเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีเกษตรแค่2ตำแหน่งนะ
ครับ
ขณะเดียวกันนั้น คุณชายอุ๋ยยังอยู่
ครับ
คุณปิติพงศ์ คิดว่าอย่างไรครับถ้าเขาปรับเอา2คนออกคือเกษตรกับคลังนะฮะแล้วเก็บคุณชายอุ๋ยไว้คุณชายจะอยู่ไหม
ผมไม่ได้คิดอะไรครับแล้วผมพูดแทนท่านไม่ได้นะฮะ
คุณชายจะอยู่ไหม
อืม
ฮะ
เอาขอเป็นกำลังใจครับคุณปิติพงศ์ฮะสู้
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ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 โอเคครับ
ๆสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เท
เทปนะคะคุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
ปในสถานการณ์ที่ฉุกละหุกมากนะฮะไม่ค่อยได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเท่าไหร่ก็พะบู๊กันไปเรื่อยถามไปเรื่อยหัวใจอยากจะรู้เรื่องอะไรปากมันก็ขยับไปไม่ได้เรียบเรียงไม่ได้เป็นหมวดหมู่อะไรกันสักเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเขาเอารัฐมนตรีคลังออกเอารัฐมนตรีเกษตรออกแต่เก็บรองนายกปิยธรคำถามก็คือแล้วคุณชายอุ๋ยจะยังอยู่ต่อไหม
อยู่ต่อหรือไม่
มันก็เป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งนะ
อันนี้ยังไม่มีคำตอบเขาบอกให้ไปถามคุณชายอุ๋ยเอง
ยังไม่มีคำตอบ <laughs>
ต้องไปถามที่คุณชายอุ๋ย
เริ่มจาก เคลียร์ ข่าวหน้าหนึ่งของ Post Today และกรุงเทพธุรกิจ
ค่ะ
ต่อด้วยข่าวปรับรัฐมนตรี
เป็นกระแสมาพอสมควร
แต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตนะถ้าย้อนกลับไปอ่านข่าวหน้าหนึ่งของ Post Today เรื่องตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนที่มีรัฐมนตรีคลังเป็นประธานนั่นนะครับ ตั้งข้อสังเกตไหม
ค่ะว่า
ในข่าวของ Post Today เอาเป็นว่าถูกต้องก่อน
อืม
เอาเป็นว่าครบถ้วนก่อน
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามนั้น
อืม
ผมมีคำถามเอ๊ะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เรื่องในระดับนโยบายใหญ่ของรัฐบาล
ใช่ค่ะเป็นนโยบายสำคัญใช่
ของคสช. ทำไมคนเสนอจึงเป็นเลขาคณตรี
อืม
ตั้งข้อสังเกตไหม
ค่ะ หรือเลขา
ทำ ไมคนที่เสนอเรื่องจึงเป็นเลขาคณตรี
อืม
เรื่องได้ผ่านมือรองนายกเศรษฐกิจมาแล้วหรือยัง
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่รองนายกเศรษฐกิจจะต้องดูแลและก็รับรู้ด้วย
หรือเขายิงตรงเข้าไปที่นายกแล้วเข้าไปที่ครม.
อืม
ผมถามลอยๆมันมีนัยยะทั้งสิ้นนะ
ค่ะ อืม
ผมถามลอยๆแต่มีนัยยะทั้งสิ้นนะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ พอจะนึกภาพออก
ระดับ ระดับเลขาครม.ฤทธิ์เยอะขนาดนี้ position สูงขนาดนี้ใช่เหรอ
มีใคร behind the scene
นั่นน่ะสิผมไม่รู้
ค่ะ
และตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนเนี่ยเท่าที่ผมอ่านเนื้อหาสาระนะให้มาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนโครงการลงทุนของรัฐในส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน มันซ้อนกันไปซ้อนกันมาอย่างไรไม่ทราบ
ใช่ มันดูซ้ำซ้อน
ไม่ใช่ครั้งแรกที่พูดถึงโครงสร้าง
การกระตุ้น
โครงการลงทุนของรัฐที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน
พูดมาหลายครั้งแล้ว
และไม่ใช่คณะกรรมการชุดแรกที่เขามอบหมายภารกิจให้ไปขับเคลื่อนให้ไปติดตามเรื่องโครงการลงทุนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ก็งงๆสถานการณ์จวนตัวมาถึงขนาดนี้เศรษฐกิจมันไหลลงลึกถึงขนาดนี้ถ้าจะกระตุ้นถ้าจะกระชากถ้าจะแก้ไขถ้าจะ
ค่ะ
ทะลวงขอขวดให้มันออกมาเสียทีเนี่ยเอาคณะกรรมการระดับแค่รัฐมนตรีคลังเหรอ
ต้องระดับนายกเลยหรือไม่ที่จะมาสั่งการทั้งหมดทุกกระบวนการ
ผมตั้งมันมีพิรุธผมตั้งข้อสังเกตผมก็อ่านของผมไปเรื่อย
สงสัย
ทำไมระดับเลขาครม.อย่างดร.กบบทบาทสูงจัง เนื้อหาสาระของกรรมการชุดนี้มันก็แปลกๆซ้อนไปซ้อนมา
ซ้อนกับงานที่ทำอยู่เดิมนั่นแหละ
ผมก็ไม่รู้
ค่ะ
ก็แปลกดีนะ
เกิดอะไรขึ้น
ประเด็นที่สองนะประเด็นที่สอง อ่านข่าวกรุงเทพธุรกิจแล้วต่อด้วยคำให้สัมภาษณ์ของคุณปิติพงศ์ผมมีคำถามตกลงใครเป็นเจ้าภาพเรื่องช่วยเกษตรกรช่วยชาวนาที่ถูกตัดน้ำกันแน่ ใครเป็นเจ้าภาพ คณะกรรมการขับเคลื่อน ชุดที่เสนอโดยดร.กบ
หรือ
หรือกระทรวงการคลังหรือใคร หรือคุณชายปริยาธร
ค่ะ
รองนายกเศรษฐกิจ มันกระบวนท่ามันสับสนอลหม่านที่สำคัญที่สุดคุณไปสั่งตัดน้ำเกษตรกรไปแล้ว ขณะเดียวกันคนกรุงเทพ มีความสุขน้ำประปาไม่ขาด
ค่ะ
ไม่เค็ม ดังนั้นนะขณะที่คุณตัดน้ำเขาคุณต้องมีคำตอบในทันทีแล้วจะดูแลเขาอย่างไรดูแลชีวิตเขาอย่างไร
ว่าจะช่วยเขายังไง จริงๆมันต้องมาพร้อมกัน
วันนี้
ค่ะ
ผมยัง นึกไม่ออกใครเป็นเจ้าภาพเนี่ย นึกออกไหม
ค่ะ หลายส่วน
อุ้ย